อาจารย์อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธี รับส่งพระราหูย้ายราศีครับเราจะจัดขึ้นกันวันที่
ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทำไมต้องวันนี้ เลิกวันเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ดูเองนะครับอาจารย์จะขอเลิกกับเทวดาโดยเฉพาะท่านพระราหูนั่นแหละเจ้าของพิธีกำหนดเองนะครับต้องบอกว่าเรื่องพระราหูเนี่ยมีจริงนะไม่น่าเชื่อตอนที่เราไปบวงสรวงยกเสาเอกนะที่รังสิตรูปขึ้นบนท้องฟ้าเลยดาวพระราหูเนี่ยทำไมเราต้องทำรับส่งในตำราโหราศาสตร์เลยบอกว่าราหูคือเทพเจ้าแห่งเคราะห์ เคราะห์อุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บ โรคทุกโรคยันถึงมะเร็งนะ แล้วก็ อุบัติเหตุขั้นไหนขั้นเบาบางจนถึงนอนโรงพยาบาลหนักก็ไปนอนวัด นะครับทีนี้ดาวราหูไปอยู่ตรงไหนขย่มตรงนั้นไปอยู่ในเรือนการเงินก็ขย่มเรื่องเงินเป็นหนี้เป็นสินเงินหมุนไม่พอใช้เงินกระจุยกระจายนะครับไปอยู่ในวินาศก็เป็นคดีความอารีวินาศมรณะก็เจ็บป่วยอะไรเยอะแยะนะครับมันมันเป็นได้เยอะมากเลยโดยเฉพาะมะเร็ง นะฮะอันนี้ต้องบอกว่าราหูตัวเดียวอ่ะสรรพคุณทางเคราะห์อย่างเดียวครอบคลุมเรื่องของโทษและทุกข์เป็นอย่างมาก นะฮะเพราะฉะนั้นในตำราโหราศาสตร์เนี่ยระบุเลยว่าวิธีการจะบรรเทาพระราหูเนี่ยนะฮะ ต้องทำพิธี รับส่งดาวพระราหูโทษทุกข์นั้นจึงจะบรรเทานี่คือตำราของหลวงพ่อเกษมวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ทำไมต้องวัดม่วงเพราะว่าอาจารย์เคยเรียนบวชเณรอยู่กับหลวงพ่อนะครับสมัยเป็นเณรเลยสมัยสร้างวัดเลยนะครับวัดหลวงพ่อเกษมวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับที่มีนรกสวรรค์ มีเปรตนะมีดอกบัวมีพระใหญ่องค์ที่โตที่สุดในประเทศไทยและในโลกนะครับ ต้องบอกว่า วัดนี้เป็นวัดร้างหลวงพ่อสร้างมาด้วยวิชาอะไรว่าคุณหาเงินมาสร้างวัดเนี่ยวิชาดูดวง สองอาบน้ำมนต์สามแก้ดวงเนี่ยรับส่งดาวเนี่ยนะครับแล้วก็ให้หวย เพราะอยู่อำเภอวิเศษชัยชาญไม่ได้เจริญแบบทุกวันนี้นะครับทางไม่ลุกลังนะครับในเมืองยังไม่ลุกลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะไปถึงวัดได้นี่ลำบากอาจารย์บอกเลยนะครับหลวงพ่อขาวพระแดงเป็นผู้ให้หวยนะเทวดารักษาองค์พระพุทธรูปมาบอกหลวงพ่อเพื่อจะได้เอาเงินสร้างวัด เห็นไหมหลวงพ่อก็มีหน้าที่ทำในตามหลวงพ่อไปก็คือดูดวงแก้ดวงอ่ะคนมาเป่าเปิลรักษาไปอะไรช่วยได้ก็บรรเทานะครับนี่แหละครับอาจารย์ได้ตรงนี้มาเต็มเต็มสายตรงของหลวงพ่อเกษมเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นพิธีรับศาสตร์เนี้ย อาจารย์ไม่น้อยหน้าใครไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมพิธีนี้ ค่าใช้จ่ายท่านละพัน
หนึ่งพันหกร้อยบาท
อ่าพิเศษนะครับโปรโมชั่นยี่สิบชุดแรก
หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง บาทค่ะ
สิบต้องสิบสองบาทด้วยนะ ทั้งราคาและวันในปีนี้พระราหูท่านเป็นคนกำหนดเองนะครับเพราะฉะนั้นเลิกทำพิธีเนี่ยอาจารย์จะให้เจ้าของพิธีนั่นแหละก็คือพระราหูเป็นผู้กำหนดนะครับอาจารย์จะไม่ค่อยเลือกเลิกเองหรอกให้เทวดาท่านมีเหตุผลของท่านที่ท่านจะเลือกอะไรยังไงบางครั้งเราไม่รู้หรอกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ใครมาร่วมพิธีนี้อาจารย์ว่าสุดยอดแล้วล่ะในพิธีพระราหูของอาจารย์เนี่ย คนที่ไม่สะดวกมาฝากรายชื่อมาแทนตัวได้ไหม
ได้ค่ะ
อาจารย์ทำให้เหมือนกันจัดชุดเนี่ยในการพิธีรับส่งเนี่ยเหมือนกับที่ท่านมาเลยชุดหนึ่งคนต่อหนึ่งชุดนะครับได้ผลเหมือนกันอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดทำได้ครับ นะรีบส่งเข้ามาครับสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักมาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดาวเทพเซียน งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับตรงกับวันพุธแรมสี่ข้ามเดือนห้าปีมะเสงนะครับงวดนี้มีดาวอะไรฝากกันบ้างไปตามดูกันได้เลยครับ ก่อนจะดูงวดใหม่ต้องดูงวดที่แล้วครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดครับเราให้อะไรกันไว้ครับ
ค่ะอาจารย์พงศกรตีเป็นดาวเทพเซียนนะคะ เป็นตัวเลขเอาไว้ให้สี่ดวงดาวก็คือ สามห้าสองสี่ ค่ะ
ครับเข้าไหม
เข้าค่ะ
เข้าเลข
สามค่ะ
สามไปโดนสามหกหกสามนั่นเองครับเฮงปังดังรวยกันไปนะครับบอกแล้วเลขดาวเทพเซียนนี่สถิติสวยงามทุกสูตรของอาจารย์นะครับคุณดูเทปใดเทปหนึ่งหรือดูไม่ครบเนี่ยก็ถือว่าพลาดเหมือนกันเพราะว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันมีหลักการของมันในแต่ละแต่ละแต่ละงานแต่แต่ละสูตรนะครับตามหลักของโหราศาสตร์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการไหว้ดาวเทพเซียนไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับบางคนไม่ได้เล่นตัวเลขก็สามารถไหว้แล้วขอพรได้ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันงวดนี้มีดาวอะไรฝากกันบ้างไปตามดูได้เลยครับ วันนี้อาจารย์อยากจะมาคุยกับทุกท่านนะครับให้อดทนกันนิดนึงบรรยากาศดวงเมืองไม่ค่อยดีเลยนะครับอาจารย์บอกดวงเมืองไทยของเราโดนเกณฑ์คาดเคราะห์มาสองปีนะครับ ก็คือจะไปสิ้นสุดหลังวันเกิดดวงเมืองก็คือยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปดไปแล้วจะดีขึ้น แต่ยังดีไม่จริงนักเพราะว่าดาวสามดวงสำคัญ จะย้าย ครบเสร็จแล้วก็คือช่วงพฤษภาคมไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอดทนกันนิดนึงนะครับฟ้าหลังฝนกำลังจะมาแล้ว รอให้เข้าสู่เข้าไปเกินวันที่ห้าพฤษภาคมไปแล้วดวงดาวสามดวงคือดาวอังคารดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัส นะครับย้ายออกจากณตรงเวลานี้แล้วคุณก็จะปลอดภัยกันนะครับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในสองปีเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอาจารย์เห็นมาแล้วอาจารย์ก็ยังบอกลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดหรือคนใกล้ๆกันที่เจออาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าต้องอดทนไว้นะเพราะว่าดาวเกณฑ์คาดเคราะห์มันผ่านแล้วอดทนไว้นะครับ ให้อดทนไว้แล้วมันจะดีขึ้นเมื่อดวงเมืองไม่ดีการค้าก็แย่เมื่อแย่ใครที่ค้าขายที่ปล่อยเครดิตหรือที่หมุนเงินหรือกำลังเงินอยู่ระวังจะตึงมือ เพราะถ้ามันช็อตก็คือช็อตทั้งระบบนะครับเพราะถ้าเกิดคนซื้อเงินเครดิตเราไปนะครับเราปล่อยไหลไปทุกทีเขาก็จ่ายได้แต่ช่วงเวลาที่ดวงเมืองเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็หายากเหมือนกันเพราะว่าดวงเมืองกระทบนี่กระทบกับทุกคนอันนี้เป็น pattern เสียก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จะมาพูดวันนี้ก็คือให้อดทนกันอีกนิดเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากตึกถล่มของสตงใหม่นะครับที่เขตจตุจักรนี้ตอนนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับในฐานะโหราศาสตร์ อาจารย์ทำได้แต่เพียง เกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะนักโหราศาสตร์นี้ต้องค้นคว้าอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะอาจารย์เป็นเป็นอาจารย์สอนมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการสอนเนี่ยคือเราจะไม่หยุดคิด สิ่งที่เรารู้ในตอนนี้ข่าวก็คือว่า ตึกถล่มมีคนตายนะครับ เขาบอกว่าพิสูจน์และเหล็กเส้นสเปคไม่ตรงมั่งนู่นนี่นั่น เราเป็นนักพยากรณ์ถามว่าเรารู้ไหมเราไม่รู้ สิ่งที่เราจะเอามาเป็น pattern หรือค้นหาได้ก็คือดวงฤกษ์ ฤกษ์อะไรฤกษ์ลงเสาเอกนั่นเองนะครับอ่า อาจารย์ก็ไปค้นมาจนได้ความว่าวันที่ลงเสาเอกนั้นดวงฤกษ์ลัคนาอยู่ราศีเมษ ฟังดีๆนะครับลัคนาอยู่ราศีเมษก็คืออยู่ในราศีดวงเมืองนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่อาจารย์พูดว่าราศีดวงเมืองมีเกณฑ์คาดเคราะห์นะครับก็ไม่แปลกอันนั้นส่วนหนึ่งในส่วนที่วางฤกษ์ก็อีกส่วนหนึ่งลัคนาราศีเมษใจความสำคัญมันอยู่ที่ดาวเจ้าเรือน ลัคนาราศีเมษนี่มีดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคาร ในวันทำการนั้นเลิกมหาธโนฤกษ์นะครับ แต่ว่าดาวอังคารนั้นจรไปอยู่ในเรือนราศีมังกรและมีดาวเจ้าเรือนมังกรคือดาวเสาร์เป็น เป็นเกษตร ราศีมังกรสรุปก็จะมีดาวอังคารและดาวเสาร์และดาวศุกร์สามดวงนี้ลอยอยู่ด้วยกัน ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนราศีเมษแปลว่าตนุแปลว่าเจ้าของชะตาตัวเจ้าชะตามาเจอดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูคู่ตัวที่หนึ่ง คู่อุบัติเหตุตัวใหญ่นะครับคู่ศัตรูใหญ่ นะครับจึงเป็นอย่างนี้ไง ถามในดวงเห็นตัวเดียวไหมยังเห็นอีกนะแต่มาเจอศุกร์ เลขหกมาเจอดาวเสาร์เลขเจ็ดอีกมันก็ยังเป็นคู่ศัตรูตัวที่สองศุกร์แปลว่าการเงิน การเงินมาเจอศัตรูในเรือนกรรมะ และเจ้าชะตาลงมาร่วมด้วย อังคารกับศุกร์มีผลเป็นคู่มิตรนี่แปลว่าดีนะแต่บังเอิญไปอยู่ในคู่ศัตรูในเรือนศัตรูด้วย กลายเป็นเจอคู่ศัตรูใหญ่ถึงสองดวงก็คือสามกับเจ็ด หกกับเจ็ด เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แปลกใจไหมที่ตึกถล่มไม่แปลกใจเลยนะครับนักโหราศาสตร์เนี่ย เราทำได้แต่เพียงเอาฤกษ์มาเดี๋ยวหลายคนฟังแล้วสงสัยว่าฤกษ์คืออะไรนะครับทำไมต้องดูฤกษ์นักโหราศาสตร์ก็อ่านจากดวงฤกษ์นี่แหละตัวอย่าง ดาวฤกษ์ดวงเมือง เมืองไทยเราดูกันที่ไหนที่คือหลักเมือง ที่สมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านวางฤกษ์ไว้ในการลงเสาเอก เสาหลักเมืองนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วดวงฤกษ์ตัวนั้นน่ะมีอิทธิพลที่นักพยากรณ์โหราศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงนำมาพิจารณาในการดูว่าดวงเมืองดีไม่ดี ที่ท่านเห็นกันอยู่เนี่ยดวงเมืองไทยที่พูดถึงดวงเมืองไทยนั้นดวงคือมาจากไหนคือดวงฤกษ์ที่วางเสาเอกเสาเอกเสาหลักเมือง เห็นไหมถ้ามันไม่ดีไม่แม่นจริงเขาจะเอามาดูทำไม แสดงว่าการให้ฤกษ์เนี่ย คนที่วางให้ฤกษ์ต้องอ่านดวงฤกษ์ได้ด้วยนั่นคือดวงชะตา ยกตัวอย่างอีกทีนึงสมมุติว่าคุณคลอดออกมาคลอดลูก คนคลอดออกมาตรงนั้น เวลาที่หมอ คลอดและเวลาที่ตกฟากร้องอูแว่นั่นก็คือดวงฤกษ์นะครับคุณจะวางฤกษ์หรือเกิดโดยธรรมชาตินั่นก็คือดวงฤกษ์เกิด ก็คือดวงของคุณนั่นเอง คุณเกิดมาอยู่ในท้องวันที่คุณเกิดก็คือดวงฤกษ์ฤกษ์เกิดคือดวงชะตาของคุณก็นำดวงนั้นมาทำนายซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถูกต้องไหมครับถ้าไทยดวงไม่แม่นนักโหราศาสตร์ก็คงไม่มีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้มาเป็นพันสองสามพันปีจริงๆมันต้องมากกว่าสองสามพันปีนะครับเพราะเรื่องรามเกียรติ์เรื่องพระลักษมณ์พระรามก็ยังมีโหราภิเภก ยุคนั้นไปหลายพันปีนะครับในการทำนายดวงชะตา เห็นไหมมีมาตั้งแต่นมนานแล้วนะครับของทางฝรั่งเองเขายังมีระบบของยูเรเนียน ยุโรปยังมียูเรเนียนอเมริกาก็มียูเรเนียนอินเดียก็มีมานานเนแล้วนะครับโหราศาสตร์มันเพ้อเจ้อ มันไม่ใช่นะครับโหราศาสตร์มาจากดวงดาราศาสตร์คือดวงดาวที่บนท้องฟ้าประเทศไทยเรามีการพัฒนาเขาถึงว่าโหราศาสตร์สยามหรือราหูสยามเกศสยามที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของเมืองไทยนะครับแล้วเดี๋ยวนี้โปรแกรมในการผูกดวงเนี่ย ค่อนข้างจะดวงเป็น real time กับดวงบนท้องฟ้าแล้วนะครับคุณมาถึงยุคสมัยนี้โหราศาสตร์พัฒนาไปมากเลยเพราะฉะนั้นมีความแม่นยำสูงกว่าสมัยโบราณเยอะอาจารย์บอกว่าดวงฤกษ์เนี่ยมันสามารถพยากรณ์มาเป็นดวงได้ คุณต้องเอาดวงฤกษ์นั้นมาทำนายนักโหราศาสตร์ก็เอาตัวนี้แหละมาทำนาย จึงรู้ว่าดีไม่ดี จะวางทิศทางว่าคุณจะลงทุนดีไหมปีนี้ตั้งรับดีไหมหรือจะถอยหรือจะสู้ หรือจะขยายเนี่ยมันบอกหมด นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นในดวงชะตาเมืองอดทนไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลังพฤษภาคมไปแล้วดวงเมืองจะดีขึ้น นั่นแปลว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นหรืออะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะครับอาจารย์เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับสู้ต่อไปครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ เลขดาวเทพเซียนจากการคำนวณดวงดาวเทพเซียนแล้วแล้วก็ตีมาเป็นตัวเลขจึงมีกลุ่มดาวสี่ดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
ดวงที่สองคือดาวอังคาร
เลขสามค่ะ
ดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
และดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ห้าสามเจ็ดสี่ครับเป็นกลุ่มดาวเลขเซียนครับทีนี้เราต้องเตรียมการไหว้อาจารย์ก้อยต้องวิเคราะห์ดาวมาเป็นเทพเซียนเพื่อจะเตรียมการไหว้นะครับตัวที่หนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเราตีเป็นเทพเซียนต้องไปไหว้อะไรครับ
รัชกาลที่ห้าค่ะ
นอกจากรัชกาลที่ห้าอะไรได้อีก
พระประธานค่ะ
อ่าพระพุทธรูปที่ได้ทั้งหมดเลยนะครับพระประธานในโบสถ์ก็ได้ที่มีชื่อคุณจะได้เรียกถูกนะครับอย่างหลวงพ่อเกศรวัดท่าพระหลวงพ่อโสธรพุทธชินราชหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือบางท่านบอกฉันไปไหว้ครูบาอาจารย์ได้ไหมปู่ฤาษีอ่าก็ได้หมดนะครับได้หมดเลยนะครับอ่ากลุ่มลำดับต่อไปคือ
ค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ไหว้
รัชกาลที่สามค่ะ
แล้วใครได้อีกครับ
ชาตินักรบทั้งหมด
อังคารเป็นลักษณะบูแล้วนะครับบูลุยครับชาตินรกทั้งหมดอ่า
จะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ค่ะ
อ่าของไทยเราเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะประเทศชาติเราเนี่ย ต้องบูต้องลุยแลกมาด้วยเลือดเนื้อต้องฟันฝ่ามานะครับทั้งนั้นเลยนะครับทุกราชการเลยนะครับกว่าจะมามั่นคงมันก็ต้องผ่านการสู้รบมาทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นทหารกันซะเยอะนะครับนอกจาก ยกตัวอย่างพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนบางกังหาวพ่อขุนรามคำแหง
พระเจ้าตากพระนเรศวร
เยอะแยะเลยเห็นไหม
แม่ย่าโม
อ่าแล้วแต่เลยจะเป็นหญิงชายได้หมดนะครับถ้าเป็นของจีนก็คือเจ้าพ่อกวนอู
ค่ะ จ้ะ
เตียวหุยจูล่งเล่าปีเห็นไหมอ่ะ ฉีกวนจงก็มีอ่ะเนี่ยอันนี้ไม่ได้อยู่สามก๊กแล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกนะมีเยอะครับแต่ละพื้นที่ของท่านนะครับที่ท่านศรัทธาหรือบรรพบุรุษคุณไหว้ไว้อย่างนั้นมีนะครับต่อไปคือลำดับที่สามคือดาวเสาร์ เลขเจ็ดไหว้ใครครับ
ค่ะ รัชกาลที่เจ็ดค่ะ
และใครได้อีก
หลักเมือง
หลักเมืองหลักบ้านหลักเมืองนะครับมีเยอะเลยครับทุกจังหวัด
ค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ไหว้จังหวัดนั้น
ใช่นะครับ
หลักเมืองจังหวัดนั้น
นอกจากหลักเมืองแล้วก็ยังไหว้อะไรได้อีก
พญานาค
พญานาคอืมพญานาคมีหลายชื่อเลยนะครับลูกหลานพญานาคเยอะครับท่านศรัทธาพญานาคเยอะกันมากนะก็เลือกเลือกเอาสักชื่อหนึ่งนะครับลำดับที่สี่ลำดับท้ายคือดาวพุธ เลขสี่
รัชกาลที่สี่ค่ะ
ไหว้รัชกาลที่สี่แล้วไหว้ใครได้อีกครับ
พระพุทธรูปปางอุ้มบาท
อุ้มบาททีนี้ก็คือหลวงพ่อเงินไหลมา หลวงพ่อพระศิวลีอุปคุตจกบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ นอกจากบาทแล้วยังเป็นปางการเดินนะครับปางเดินก็ยังมีชื่อแต่แต่ละอย่างแต่บางพื้นที่เขาเรียกหลวงพ่อพระศรีสันเพชร
ค่ะ
นะลีลาเดินยืนเป็นการเดินหรือยืนนะครับถ้าเป็นฤาษีก็ฤาษีเดินดงอ่านะครับเนี่ยได้หมดเลยหลวงพ่อเงินปางยืนอย่างนี้เป็นต้นนะครับได้เยอะแยะเลยหรือถ้าเป็นของคนจีนก็จะเป็นขงจื้อดาวพุธนะครับเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต
อืม
ของไทยก็ไปตรงกับสุนทรภู่นะครับของ ของจีนก็จะเป็นอะไรอ่ะควกขงจื้อควกนักปราชญ์ควก ทูตอ่ะเกี่ยวกับการพูดเยอะแยะเลยครับท่านไปเลือกเอานะครับทีนี้เรามาเตรียมการไหว้ดีกว่าท่านจดมาก่อนนะว่าท่านจะเลือกชื่ออะไรบ้างเชิญชื่ออะไรบ้างเพราะหนึ่งชื่อน้ำมาหนึ่งแก้วนะอย่าลืมทีนี้การเตรียมการไหว้อาจารย์ก้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เตรียมผลไม้สุกพร้อมทานนะคะพร้อมด้วยน้ำตามจำนวนแก้วของเทพที่ท่านจะไหว้ อ่า
ครับอ่านะครับนะ
ตั้งนะโมสามจบ
แล้วก็ ตั้งกันแจ้งก่อนตั้งนะโมสามจบอ่าแล้วก็กล่าวว่า
ค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรวันนี้ได้เตรียมผลไม้อะไรบ้างอ่าพร้อมน้ำดื่มผลไม้รากไม้อะไรก็บอกไป
อ่าขออัญเชิญ
แล้วก็ขออัญเชิญท่านหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งอะไรคือชื่อของท่านที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ว่าเราจะเชิญใครใครท่านใดมาบ้าง
อ่า มารับ
อ่า
ของที่ข้าพเจ้าได้นำมาบูชาเมื่อท่านรับแล้วก็โปรดเมตตาประทานพรประทานโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไร
ปรารถนาอะไรขอแต่อย่าขอเยอะพยายามขอสั้นๆนะครับแบบ
นะคะ สั้นๆได้ใจความค่ะ
อย่าโลภครับอ่าเอาที่นั่นไปเพราะว่าเราทุกสิบห้าวันเราไหว้กันครั้งหนึ่งก็ได้เลยนะครับไม่ต้องเดินทางไปไหนไหว้เองอยู่บ้านได้หมดเลยสูตรนี้ดีมากเลยนะครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวย ถ้าใครอยากดูดาวดับนะครับก็ไปดูในเลขกดนี่นะครับซึ่งเทปต่อไป ท้ายนี้ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ